นายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านกล่าวถึงการชุมนุมที่จะมีขึ้นในวันที่ 19 กันยายนนี้ว่า ในส่วนของพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ได้มีการพูดคุยกัน แต่ว่าทุกคนก็ได้มีการติดตามสถานการณ์และเป็นห่วง เนื่องจากมีกระแสออกมาต่อต้าน ทั้งนี้โดยส่วนตัวมองว่าผู้ชุมนุมขณะนี้ก็ดำเนินการตามกรอบของกฎหมายอยู่แล้ว ส่วนฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็ควรจะมองด้วยความเมตตา การเห็นต่างถือเป็นเรื่องปกติ วันนี้ต้องยอมรับว่าประเทศมีปัญหาอยู่จริง ทางด้านเศรษฐกิจการเมือง ซึ่งถ้าหากทุกคนเข้าใจธรรมชาติของความเห็นที่ต่างกัน ก็จะไม่เกิดความรุนแรง โดยในส่วนของพรรคเพื่อไทยมีคณะกรรมการที่จะเข้าไปดูแลและติดตามสถานการณ์ของผู้ชุมนุม ให้เป็นไปตามกรอบของกฎหมาย และสิทธิขั้นพื้นฐาน เพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรง หรือเป็นการละเมิดกฎหมาย พร้อมทั้งย้ำว่าไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามเท่าที่ประเมิน มองว่าฝ่ายผู้ชุมนุมมีการตื่นตัวกันมาก และผู้ชุมนุมน่าจะมีมากกว่าเดิม ขณะที่ทางรัฐบาลเองก็ต้องดูท่าทีว่าจะสามารถประคับประคองสถานการณ์ให้อยู่ในกฎเกณฑ์ได้หรือไม่ แต่อยากฝากว่าการชุมนุมต้องไม่ตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายใด แต่ต้องยึดเป้าหมายที่แท้จริง ส่วนญัตติการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่อาจมีปัญหาในเรื่องลายมือชื่อ ภายหลังจากที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรออกมาให้สัมภาษณ์นายสุทินระบุว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวในหลักการ ซึ่งกระบวนการตรวจสอบนั้นจะมีการตรวจสอบลายมือชื่อ ซึ่งอาจจะมีข้อสงสัยบ้าง แต่เชื่อว่าไม่มีปัญหา พร้อมทั้งยืนยันไม่มีการบังคับหรือปลอมลายเซ็นให้สสมาลงชื่อ ในญัตติรวมทั้งฝ่ายค้านเองก็มีการระมัดระวังในเรื่องนี้ เนื่องจากที่ผ่านมาพบปัญหามาแล้ว ส่วนตัวมั่นใจว่าญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญดังกล่าว จะเข้าสู่การพิจารณาได้ทันในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอน แต่หากมีปัญหาก็น่าจะแค่บางญัตติเท่านั้น ส่วนที่หลายฝ่ายมองว่าฝ่ายค้านยื่นญัตติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นเกี่ยวกับสวนั้น เพื่อต้องการให้สมาชิกวุฒิสภาไม่มาร่วมโหวตนั้นนายสุทินระบุว่าเรื่องที่เสนอแก้ไขนั้น ส่วนหนึ่งมาจากผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และเรื่องดังกล่าวนั้นเคยมีการพูดคุยกันมาแล้ว รวมทั้งสอดคล้องกับข้อเสนอของผู้ชุมนุม ซึ่งสมาชิกวุฒิสภาเองก็ต้องไปพิจารณาว่าจะส่งผลกระทบหรือไม่ครับ